เศษหนึ่งร้อยแปดสิบสองส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ราชันบัลลังก์เวทเล่มสิบสามแรงเอลูเซียนต้องออกเดินทางไปคายค่ายกลเวทที่แท่นบูชายัญของมนุษย์เงือก สุสานสฟิงซ์และตำหนักใต้ดินของทานอสเพื่อช่วยเหลือยังไรให้หลุดพ้นจากโลกแห่งความตาย นอกจากนี้เขายังต้องเผชิญกับการไล่ล่าของผีดิบผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนาน เล่มนี้เหมือนกับพระเอกจะมาทำภารกิจย่อยๆคั่นเวลาเสียมากกว่า แต่ที่สนุกคือหนึ่งในภารกิจที่พระเอกได้รับกลับมีความตื่นเต้นและน่าสนใจจากการช่วงชิงอำนาจ ทั้งยังแฝงการหักไหวชิงพริบจึงทำให้สนุกและชวนติดตาม ตลอดจนการไล่ล่าของตัวละครที่เก่งกาจจนพระเอกไม่สามารถสู้ได้จนต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้ น่าจะเป็นนางเอกมั้ง ถ้ามีจนสามารถเอาตัวรอดได้ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ ลูเซียน พระเอก พ่อมดระดับสูง วงเวทที่หกที่ต้องการช่วยราย ผีดูดเลือดระดับตำนาน ผู้สังเกตการณ์ที่ติดอยู่ในโลกแห่งความตายจึงได้เดินทางมายังปราสาทของผู้สังเกตการณ์ ปราสาทของราย เพื่ออาศัยของวิเศษในการคายค่ายกลเวทตามที่ต่างๆเพื่อช่วยราย แต่ในระหว่างที่ลูเซียนปลอมตัวเป็นรายด้วยหน้ากากแห่งการปลอมแปลงเพื่อใช้รอยต่อมิติกลับทำให้ผีดูดเลือดระดับตำนาน เจ้าชายแดร็กคิวล่าที่เป็นศัตรูรายทราบถึงร่องรอย ลูเซียนได้เดินทางไปยังสุสานสฟิงซ์ เขาได้ใช้หน้ากากแห่งการปลอมแปลงปลอมตัวเป็นฟิล สฟิงซ์ที่เป็นผู้พิทักษ์สุสานกษัตริย์แอบเข้าไปในสุสานกษัตริย์ แล้วแกล้งเดินไปชนยังฮังก้าที่เป็นผู้พิทักษ์สุสานระดับสูงมีหน้าที่ในการเฝ้าประตูแห่งนักบุญ ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจจนหมายจะทำร้าย ลูเซียนจึงจัดการอีกฝ่ายแล้วปลอมตัวเป็นฮังก้าเข้าไปในประตูแห่งนักบุญเพื่อคายค่ายกลเวทที่สุสานกษัตริย์แห่งนี้ แต่เจ้าชายแดร็กคิวล่ากับติดตามรายมา ทำให้ฟิง สฟิงซ์ตนแรกในประวัติศาสตร์ที่หลับไหลฟื้นคืนชีพขึ้นมาก่อนเวลา เพราะสัมผัสถึงพลังอันมากมายของเจ้าชายแดร็กคิวล่า หมายจะจัดการลูเซียนที่เข้ามาก่อกวนการหลับไหลของตน ลูเซียนจึงฉวยจังหวะที่ฟิงยังฟื้นไม่สมบูรณ์พร้อมกับโดนกักขังอยู่ได้ร่ายเวทให้ฟิงหลับไหลไปอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะใช้รอยแยกเข้าสู่โลกแห่งความตาย เพื่อหลบหนีจากนักบวชสฟิงซ์และเหล่าผู้พิทักษ์สุสานที่รู้ตัวว่ามีผู้บุกรุกเป้าหมายต่อไปของลูเซียนคือตำหนักใต้ดินของทานอสที่อยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เฮล ที่ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ทดสอบของตระกูลแพลนแทเจเน็ตที่เป็นลูกหลานใช้ในการคัดเลือกยังเขาแห่งทีรีสคนต่อไปโบและคนในตระกูลแพลนแทเจเน็ต อัศวินฝึกหัดที่อยากเป็นอัศวินเต็มขั้นจึงได้โดนเวทมนต์ลวงตาของลูเซียนให้เชื่อว่าจะสามารถช่วยให้เขาเป็นอัศวินเต็มขั้นได้ ลูเซียนที่หลอกอีกฝ่ายว่าเป็นปีศาจนามละโมบ หลอกถามยังทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะโดนทำให้หลับไหลไปแล้วลูเซียนจึงปลอมตัวเป็นโบแล็กเพื่อเข้าร่วมการทดสอบแทนทำให้เฟรเดริกที่มีหน้าที่ติดตามตรวจสอบได้ว่า โบแล็กได้กลายเป็นอัศวินเต็มขั้นที่มีพลังสายเลือดพระจันทร์สีเงินเท่านั้นลูเซียนที่เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงของแดนนี่กระเทยที่เป็นเพื่อนของโบแล็ก เขาได้พบกับอัลเทนที่เป็นคู่แข่งและได้แย่งโจเซลีนคนที่โบแล็กรักไปเข้ามาดูถูกแต่ก่อนที่จะมีเรื่องกันเจ้าหญิงโซเฟียของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เฮลได้ปรากฏตัวมาร่วมงานทำให้อัลเทนผละออกไป เพื่อเล่นเปียโนทำให้เจ้าหญิงพอใจแต่ลูเซียนที่ต้องการหักหน้าอีกฝ่ายจึงออกไปเล่นเปียโนที่ไพเราะกว่าทำให้ได้รับความสนใจจากโซเฟียแทนสร้างความอิจฉาและไม่พอใจให้กับเหล่าชายหนุ่มทั้งหลาย นอกจากนี้ลูเซียนยังได้รับการติดต่อจากแคลร์และราฟที่มีสิทธิ์ในการช่วงชิงตำแหน่งเขาแห่งทีรีสได้แยกย้ายกันเข้าหาเขาเพื่อชักชวนเป็นพวกร่วมมือในการจัดการกับอัลเทนซึ่งลูเซียนก็ได้ตอบตกลง พอถึงเวลาเข้าตำหนักใต้ดินของทานอสเพื่อการทดสอบโซเฟียกับแดนนี่กับเข้าร่วมทดสอบด้วยโดยเลือกที่จะอยู่ฝั่งของโบแล็กแต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปเจ้าชายไบเออร์พี่ชายโซเฟีย ที่กำลังจะเป็นมหาอัศวินก็ได้เข้าร่วมด้วยโดยจะอยู่ฝั่งเดียวกับอัลเทนทำให้มีหลายคนที่ไม่มั่นใจถอนตัวแต่ลูเซียนกลับไม่ได้สนใจอะไรพอเข้าไปในตำหนักใต้ดินของทานอสที่ทุกคนต้องแยกย้ายกัน ลูเซียนกับได้ไปเจอยังแอนดริสที่อยู่ฝั่งอัลเทนได้นำลูกขุนนางเข้ามาหมายจะจัดการเขาส่วนโจเซลีนที่อยู่ใกล้ๆได้แต่มองดูโดยไม่คิดช่วยอะไร แต่ลูเซียนที่สวมถุงมือพลังปีศาจกินคนสามารถใช้มือจับดาบที่แอนดริสฟันลงมาได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะใช้ดาบน้ำค้างแข็งฟันชุดเกราะอีกฝ่ายแตกกระจาย ทำเอาโจเซลีนและเหล่าลูกขุนนางชั้นสูงต้องรีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็วลูเซียนที่เดินหน้าต่อไปกับพบยังโซเฟียที่ตามหลังเขามาและเห็นถึงการต่อสู้กับแอนดริสได้เข้ามาสมทบทั้งยังแสดงออกว่าชอบโบแล็ก ก่อนที่ทั้งสองจะร่วมทางกันโดยที่ลูเซียนไม่ได้คิดอะไรแต่ก็ไม่ได้ไว้ใจโซเฟียในระหว่างมุ่งหน้าไปยังห้องลับใต้ดินทั้งสองได้เผชิญกับโกเลมลูเซียนจึงเข้าไปต่อสู้ โดยที่โซเฟียใช้เวทสนับสนุนอยู่ด้านหลังอย่างสับสนเหมือนคนที่ไม่เคยต่อสู้มาก่อน ก่อนที่สุดท้ายโซเฟียจะใช้เวทคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจัดการโกเลมได้ แต่ลูเซียนได้สังเกตถึงระยะเวลาในการร่ายเวทของโซเฟียช้าเกินไป จึงคาดเดาว่าเธอน่าจะทดสอบฝีมือของตน ก่อนที่ลูเซียกับโซเฟียจะมุ่งหน้าต่อไปพบดูด้าที่เพิ่งสังหารคู่ต่อสู้ตายจึงตกใจ เพราะไม่คิดว่า ค่ายกลเวทช่วยเหลือจะไม่ทำงาน จึงทำให้ลูเซียนทราบว่ามีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับค่ายกลเวทช่วยเหลือนี้ เขาจึงให้ดูด้าซ่อนตัวรอการทดสอบจบก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไป แต่หลังจากที่พวกลูเซียนไปไม่นาน ดูด้ากับโดนแอนดริสสังหารไปก่อนที่ใบหน้าแอนดริสจะบิดเบี้ยวกลายเป็นชายชรา พอมุ่งหน้าต่อไปยังห้องโถงที่ทุกคนรวมตัวกันอยู่ เอาเทนที่รับรู้ถึงมีคนก่อกวนค่ายกลเวทช่วยชีวิตจึงชี้ให้ทุกคนเห็นว่า โซเฟียที่เป็นแม่มดวงเวทที่ห้าน่าจะเป็นคนก่อกวนค่ายกลเวทจึงหมายให้ทุกคนร่วมมือกันจัดการเธอและลูเซียน โดยราฟเลือกที่จะเข้าข้างฝั่งอัลเทน แต่แคลร์กลับเลือกที่จะเข้าข้างโซเฟียและรอให้เมทาทรอม อัศวินทองคำที่รับผิดชอบในการทดสอบครั้งนี้มาก่อน แต่อัลเทนกลับไม่ยอมจึงนำคนเข้าต่อสู้หมายจัดการโซเฟีย แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือแคลร์กลับลงมือขัดขวางลูเซียนทำให้ราฟที่เป็นพ่อมดวงเวทที่ห้า สามารถร่ายเวทพันธนาการเขาได้เมื่อโซเฟียตกอยู่ในวงล้อมไบเออร์จึงได้ปรากฏกายออกมา เพราะนี่คือแผนที่เขาวางไว้จะสังหารโซเฟีย ส่วนแคลร์คือว่าที่ภรรยาของเขาในอนาคตจึงไม่จำเป็นต้องแย่งชิงตำแหน่งเขาอีก แต่ในจังหวะที่ไบเออร์เข้าใกล้เอาเทนกับใช้ดาบแทงอีกฝ่าย เพราะถ้าแคลร์ที่เป็นภรรยาตนได้ตำแหน่งเขาแห่งทีรีสเพิ่มก็ดี ไบเออร์ยังมุ่งหน้าต่อไปเพื่อสังหารโซเฟียที่มีสิทธิ์สืบทอดราชบัลลังก์อีกคน แต่แดนนี่กับโผล่มาช่วยเหลือได้ทัน ในขณะที่โซเฟียก็ร่ายเวทรักษาอัลเทน ส่วนราฟก็สั่งคนเข้าจับกุมแคลร์ เพราะจริงๆแล้วโซเฟียอัลเทนและราฟได้ร่วมมือกับเมทาทรอมหมายจัดการกับไบเออร์ตั้งแต่ต้น ลูเซียนที่มองการช่วงชิงของเหล่าเด็กๆอย่างไม่สนใจก่อนที่จะค้นหายังห้องลับที่ซ่อนไว้ แต่ในยามที่เขาค้นพบทางเข้า ไบเออร์ที่โดนบีบคั้นจึงต้องใช้คันชั่งแห่งความยุติธรรมจึงทำให้เวทมนต์ทั้งหลายไร้ผลจนใช้ดาบสามารถรุกไล่อัลเทนและแดนนี่ได้ โซเฟียจึงเหยียบยังตำแหน่งเปิดห้องลับที่ลูเซียนพบ เพื่อให้เฟรเดอริกที่โดนปีศาจแห่งความละโมบสิงจนกลายเป็นอัศวินสวรรค์ออกมาต่อสู้กับไบเออร์ด้วยสภาพที่คลุ้มคลั่งจนบีบให้ไบเออร์ต้องใช้ไม้ตายเทวทูตแห่งความยุติธรรมสามารถเอาชนะเฟรเดอริกได้ก่อนสลบไป ทางลูเซียนที่ไม่สนใจการต่อสู้ยังสำรวจค่ายกลเวทต่อไปจนราฟที่เป็นพ่อมดสงสัยก่อนที่จะรู้ว่าโบแล็กเป็นพ่อมดระดับสูงปลอมตัวมา ราฟที่ไม่สามารถต่อกรได้จึงได้แต่ปล่อยให้ลูเซียนทิ้งร่างแยกเอาไว้แล้วไปคายค่ายกลเวทของรายที่วางไว้จนสำเร็จแต่เฟรเดริกที่พ่ายแพ้กับยิ่งบ้าคลั่งจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดสังหารทุกคนจนมาทำลายร่างแยกที่ลูเซียนทิ้งไว้ ลูเซียนที่กลับมาจึงใช้เวทวังวนธาตุกับบทโศกแห่งปีศาจโจมตีก่อนที่จะใช้โลงศพน้ำแข็งเงียบสงัดแช่งแข็งทำลายเฟรเดริกและปีศาจละโมบไปแต่ปีศาจละโมบยังไม่ยอมตายกลับไปเข้าสิงเอาเทน ลูเซียนจึงจัดการสังหารปีศาจละโมบและเอาเทนที่โดนสิงอีกครั้ง ทำให้โซเฟียทราบว่าโบแล็กเป็นพ่อมดชั้นสูงปลอมมา อีกคนโซเฟียและทุกคนที่ทราบดีว่าไม่มีทางสู้ลูเซียนได้ เธอจึงถ่วงเวลาเพื่อต่อรองกับเขา แต่เมทาทรอมได้โผล่มาพอดีโซเฟียจึงพุ่งเข้าไปหมายจะขอความช่วยเหลือ แดนนี่ที่สังเกตเห็นถึงความผิดปกติของเมทาทรอมจึงเข้ามาขวางก่อนที่จะโดนเมทาทรอมสังหาร เพราะเมทาทรอมในตอนนี้กับโดนปีศาจแห่งความเจ็บปวดสิงแล้ว ลูเซียนที่เผชิญหน้ากับเมทาทรอมจึงได้ใช้เวทแซ่เทพีหิมะน้ำแข็ง เวทมนต์ระดับเก้าที่ได้จากเฮเลน แม่มดแห่งผืนน้ำแข็ง ที่สร้างจากฮีเลียมแช่งแข็งเมทาทรอมก่อนใช้ดาบฟันให้แตกสลายไป ต่อมาลูเซียนจึงบีบบังคับให้โซเฟียเป็นผู้ช่วยเขาไปสำรวจยังห้องลับของทานอสที่ค้นพบเพิ่มจึงทำให้ทราบว่าทานอสเจ้าแห่งตะวัน ได้ทำการทดลองโดยการจับกุมเงาของปีศาจทั้งเจ็ดมาไว้ในกายเหมือนเป็นการหลอมรวมสายเลือดเพื่อเพิ่มความเก่งกาจและยังให้โซเฟียเสี่ยงตายไปหยิบยังไม้กายสิทธิ์ตะวันฉายมาให้กับเขา ตลอดจนให้เธอทดสอบสัมผัสลูกบอลที่พบในโลกแห่งความตายแทนตนด้วย ก่อนที่จะได้พบราชารูดอฟที่สองที่อาศัยการทับเงาไบเออร์ บุตรชาย เข้ามาในห้องลับแห่งนี้เพื่อช่วยบุตรสาวและหาความลับของตำหนักใต้ดินของทานอส ก่อนที่จะพูดคุยกับลูเซียนเล็กน้อยแล้วจึงสงบศึกกัน เพราะเงาที่ทาบมาไม่สามารถปกป้องบุตรชาย บุตรสาวจากพ่อมดวงเวทระดับหกได้ ลูเซียนจึงใช้รอยแยกทางเข้าสู่โลกแห่งความตายจากไป ส่วนเหล่าลูกขุนนางที่ตายไปก็โดนลงความเห็นให้เป็นความผิดของพ่อมดวงเวทระดับหกที่เข้ามาก่อกวนโดยการอัญเชิญปีศาจ ส่วนโบแล็กที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้เป็นเขาแห่งทีรีส เพราะคนอื่นๆที่เข้าช่วงชิงตายไปหมดแล้วทั้งอัลเทนและราฟเจอปิดปากส่วนแคลร์ที่จะกลายเป็นภรรยาของไบเออร์จึงเจอตัดสิทธิ์ ส่วนโซเฟียที่เสียใจจากการตายของแดนนี่ที่เป็นเหมือนพี่สาวจึงเอาความแค้นมาลงกับลูเซียนแทน ในขณะที่ลูเซียนซึ่งมุ่งหน้าไปยังแท่นบูชายัญของมนุษย์เงือกก็อาศัยพลังของไม้กายสิทธิ์ตะวันฉายสร้างเขาวงกต เวทระดับวงเวทที่เก้ากักขังยังนักบวชเงือกจนสามารถคลายค่ายกลเวทของรายได้อย่างง่ายดายก่อนจากไป พอกลับถึงปราสาทผู้สังเกตการของราย ลูเซียนที่รู้สึกว่าเจ้าชายแดร็กคูล่าน่าจะจับตามองดูอยู่ จึงอาศัยเครื่องส่งเสียงขอความช่วยเหลือจากนาตาชา อัศวินสวรรค์ เจ้าหญิงแห่งวอลเทอร์ นางเอกมัง เพื่อนัดเจอขอให้เธอช่วยหาอัศวินสวมหน้ากากแห่งการปลอมแปลงปลอมเป็นราย เพื่อหลอกเจ้าชายแดร็กคูล่าไปยังอีกที่ พอถึงเวลาที่นัดหมายลูเซียนจึงสามารถรอบเข้าไปในปราสาทผู้สังเกตการได้สำเร็จแต่เจ้าชายแดร็กคูล่าที่รู้ตัวทันจึงรีบกลับมาอย่างรวดเร็ว ลูเซียนจึงอาศัยพลังของปราสาทคายค่ายกลเวทอันสุดท้ายช่วยเหลือรายก่อนที่จะอัญเชิญยังอัลเทอร์นาเทพเจ้าแห่งพระจันทร์สีเงินบรรพบุรุษของผีดูดเลือดออกมาจัดการกับเจ้าชายแดร็กคูล่า จนเจ้าชายแดร็กคูล่าได้รับบาดเจ็บหลบหนีไปแต่ด้วยความร้อนใจลูเซียนที่ไม่ได้รอดูผลว่าสามารถช่วยรายได้สำเร็จหรือเปล่า กับได้ใช้ม้วนผลึกเวทในการย้ายมิติกลับไปยังอาลิน เมืองหลวงของสภาเวทมนต์ เขารีบไปยังสภาเวทมนต์เพื่อไปหายังเฟอร์นันโด เจ้าพายุ อาจารย์พระเอก ขอยืมมิติวิเศษให้พาเขาไปยังเขตปกครองวอลเทอร์อีกครั้ง เพราะเขาเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของนาตาชาที่ไม่มั่นใจว่า จะปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าจากการหลอกล่อเจ้าชายแดร็กคูล่า ถึงแม้จะทำนายว่านาตาชาปลอดภัยแล้วก็ตาม